ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่งและพี่แนน
สวัสดีค่ะ
Up to Gu อีกแล้ววันนี้เทปพิเศษมากๆไม่เล่นบอร์ดเกม
อ่ะเราไม่ได้เล่นบอร์ดเกมแล้วเหรอ
วันนี้พี่แนนจะมาเล่นโปเกมอน TCG Trading Card ภาษาไทยด้วย ก็คือการเล่นนี่คือการเล่นบนเตียงครั้งแรกใช่ไหม
เออ
มากับ deck อะไรครับพี่แนน
ไม่รู้
เอาอะไรเยอะเนี่ย ไม่รู้ พี่หนึ่งมากับ deck มิวมิวทู
อาซิอุสเดียกาพันเกีย
อ๋อ ADP ของเรานี่เอง วันนี้เป็นวันที่เป็นการปะทะกันของ2 meta
ระหว่าง
meta ฝ่ายจิต ฝ่ายแพ็ก A กับฝ่ายแพ็ก B
ใช่
เราจะมาลองเล่นกัน นะกว่าพี่หนึ่งจะได้จัดแบบ meta เนี่ยนานมากเลยนะ
แล้วจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร
เป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วพี่แนนก็เล่นโปเกมอนออนครั้งแรกเลยเนี่ย โอเค
เอ๊ะไม่ได้เอาใหม่
เทเลือกหนึ่งเริ่มหนึ่งอันนะครับ โจ๊ก
อ่ะ ตัด
นะตัดนะ โอ้ยตื่นเต้นกลัวแพ้อีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้
จริงเหรอดูสิ
นี่ไงก็ไม่ได้นี่
โอ้ไม่ได้จริงเลยอะไรกันนี่
item เยอะไปอ่ะ
อ่ะนี่ครับ คือในแพ็กหน้าเนี่ยพี่หนึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำเด็กอะไรดี <laughs> เพราะมันเป็นยุคของโปเกมอน V แล้วอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะ
อืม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 
เฮ้ยพี่แนนยิ้มอย่างนี้
อืม
อ่ะ
เอานี้ดีกว่า
เมื่อกี้ลืมทอยเต๋าเดี๋ยวเราจะมาทอยเต๋ากันเลยว่าใครได้มากกว่าเริ่มก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่หนึ่งจั่วการ์ด2ใบก่อนนะ
ใช่
โจอ่ะอันนี้มาใครได้มากกว่าเริ่มก่อนทอยปุ๊บ ได้9
เหมือนเล่นไฮโลอ่ะ
ได้8ได้เริ่มก่อนมาพร้อมครับ
เชิญครับ
1 2 3เปิดเลย หุยจิราชิเข้า turn จั่วการ์ด1ใบครับปั๊บวางไมกะไปหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ Mystery Treasure ครับ ทิ้งเกงก้ามิคิวลงที่ drop zone แล้วก็หาโปเกมอน1ตัวขึ้นมือครับ มาแล้วตัวตีของเราถึงแล้ว นะครับเดี๋ยว ตัดให้หน่อยครับ
ขอกันไกลหน่อย
ชึบ ก็เสียบที่ให้มิวทูครับแล้วก็พี่หนึ่งก็ขอใช้ จักรยานวิบากครับ จักรยานวิบากบอกว่า จั่วการ์ดขึ้นมาดู2ใบครับแล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบลงสำรับได้ลงตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ เป็นเอา ชิวนะลงไปครับแล้วก็ใช้ Nest Ball ครับ Nest Ball ที่ได้มาตะกี้นี้ search โปเกมอนพื้นฐาน1ตัว ลงมาวางที่ตำแหน่งเบน ยังไม่ต้องตัดนะครับ ใช้ Mystery Treasure ครับ หาการ์ด มังกรหรือจิตหนึ่งตัวขึ้นมือ วันเดอร์ทัสเลยครับแล้วก็เอาลิเลียขึ้นมาปั๊บ ตัดนะครับ ใช้ลิเลียครับจัว6 1 2 3 4 5 6จบ turn ครับผม
จัวครับ
ครับ
ติดสเก็ตบอร์ดให้มันก่อนครับ
ครับผม เอาแล้วครับ ตัวหมุนพลังงานถ้าเล่น turn ที่หลังเนี่ยจะหยิบมาได้3ใบเลย
หยิบพลังงานขึ้นมา3ใบ
ใช่หยิบพลังงานได้สูงสุดถึง3ใบใช่แล้ว เอามาทำไมเยอะแยะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> นั่นน่ะสิมาทำไมเยอะแยะทำไมมีไฟฟ้าด้วย มีน้ำมีไฟฟ้า แล้วมีอะไรอีก
สามใบค่ะ
อย่าบอกนะว่า
ใช้2รอบได้ไหมอ่ะมี2ใบอ่ะ
ได้สิแล้วเอามาขึ้นมาใหม่เยอะแยะ
มันก็ลงเลยติดเลย
เออ จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
มีจิราชีนะยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ก็ใช้จะใช้จิราชิลืม ใช้จิราชิ
หยิบ5ใบขึ้นมาดูครับหยิบการ์ดเทรนเนอร์1ใบขึ้นมือ
5ใบเอาเทรนเนอร์1ใบขึ้นดูใช่ไหม
ใช่
เอาถ้าเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นมือไป
ทอยเต่าครับแล้วก็ทอยเต่าหนึ่งลูกให้มันตื่น ปึ๊ด หลับต่อไปนะจ๊ะ พี่หนึ่งใช้ ติดจี้จากมือหนึ่งใบครับโชว์ ใช้ พิชิตบอลเอาโปเกมอน GX 1ตัวขึ้นมาบนมือ อะไรดีหนา อะไรดีหนาแป๊บนึงนะ เอาเป็นโซกาเลโอแล้วกันครับแล้วก็ใช้ Mystery Treasure ครับทิ้งโซกาเลโอลงไปครับแล้วก็ที่เป็นพลังจิตหรือมังกรขึ้นมาหยิบคารามาเนโร่มาแล้วกันเนาะ แล้วก็วางคารามาเนโร่หนึ่งตัว ติดยูเทิร์นบอร์ดให้กับเตเตฟูครับแล้วก็ สลับโปเกมอนขึ้นมาตีใช้ท่าของเกงกายคิวตีครับขอดูมือหนะครับ มันบอกว่าขอดูมือแล้วถ้าเกิดเทรนเนอร์กี่ใบคูณ50ครับ1 2 3 4ตี200 damage ครับผม คือ ได้ Nest Ball มาแล้ว อุ้ยอุ้ย Hyper Ball อย่าบอกนะมันมาแล้ว อุ้ย แอปโซ
ติดตรงนี้ก่อน
โอ้นี่ติดเทเลตี้เลยนะ
ติดทีละที่ อ่ะทิ้งให้โบบอลอีกใบหนึ่ง อันนี้ สับเปลี่ยนกับ ต้องให้ดูใช่ไหม
ให้ดูครับ
เอามาชาโดว์ครับขึ้นมือครับมาวางไว้ครับ
โอ้ใช้เลย
ใช้เลยครับ
ตัดเอาเองเลยครับ โอ้โห
แล้วอันนี้คือต้องใส่ในกอง
ใส่หมดเลยใช่ จั่ว4ใบนะครับ1 2 3 4ไอ้ สี โอเคมา
ใช้กุดบ้าครับ
เอาตัวไหนขึ้นมาครับ
เอาไมกะขึ้นมาตัวนี้
นี่อ่ะ เออ
เอามาชาโดว์ขึ้น
โอเค
ไม่มีประโยชน์เอาไปเลย แล้วก็ จบเทิร์น
เทิร์น จั่วครับบึก เออทำไงดีนะ อ่ะใช้คริสมาฮาราครับทิ้ง2ตัวเลยหาที่พิเศษไอเทมติดแล้วก็สเตเดียมไอ้ไม่มีไอเทมติดไอเทมติดไม่มีแล้วหมด นะครับตัดนะครับฉันควรทำยังไงดีอ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใจ
อ่ะติดวินเนจี้ให้กับ มิวครับ แล้วก็ ดูจี้ครับให้มิวเลย มาเลย จี้พร้อมจบ turn
มา ใช้ไฮเปอร์บอล
ครับ
ทิ้งสองใบนี้
ครับผม
แล้วก็
หา
หาโปเกมอน
โปเกมอน1ใบขึ้นมือครับผม
ได้เลยครับ เอามิมิคิวขึ้นมาครับ
มีคิวครับผม
มิมิเออนั่นแหละมิมิคิวครับ
ครับ
วางไว้ครับ
โอ้โห
ขึ้นมือแล้วก็วางครับ
แย่แล้ว
เราทำอะไรไม่ได้เราก็ จัดการตัดก่อนโอเคจบครับ
จบเชิญครับ
ตีไม่ได้ค่ะ
อะไรกันเนี่ยจักรยานมาใช้จักรยานครับดู2ใบครับโจ๊ะทิ้ง1ใบครับ แล้วก็ ทำไงดีนะ วางป่าโทคิวะครับ แล้วก็ชิโรนะเลย อ่ะปัดไหนครับ1 2 3 4 5 6โอเค ใช้ป่าโทคิวะทิ้งครับ แล้วก็หยิบจี้1ใบขึ้นมือครับ ทิ้งการ์ดในมือ1ใบแล้วก็ เอา energy หนึ่งใบนั้นมาปัดมาติดเอา energy ขึ้นมือ1ใบ อันนี้ติดจากมือนะครับ ปึ๊บแล้วก็นี่ใช้คาร์บอนไนโลดูด1ใบ เอาสิ เอาสิ แล้วก็ใช้
ได้ครับ
แล้วก็วาง มิวมิวทู แล้วก็จบ turn เอาสิ
เอาใช้ป่าด้วย
ทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับแล้วก็
ทิ้งสเก็ตบอร์ดครับ
หยิบจี้1ใบขึ้นมือครับอะไรกันเนี่ยตั้งกี่ turn แล้วยังไม่ได้ตีเลย อะไรกันนี่มันคืออะไรกัน
เอาจี้น้ำ
ครับผม โอ้โห
ขึ้นมือแล้วก็
ติดทีละจี้ยังจะเกิดเลย
เสียบครับ จบ turn
เอ้ย อะไรกัน อ่ะเสียบจี้ไปก่อน ใช้ป่าโทกิวะทิ้งราติโอสเข้าไป แล้วก็เอาจี้หนึ่งใบขึ้นมือโว้ย ฟันเนื้อคือหน้าคาริตีเนี่ยเอาตัดนะยังไม่ได้ติดจี้จากมือเนาะ ไปติดจี้จากมือใส่มิวตัวหนึ่ง เผื่ออะไรเผื่อเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น <laughs> จบเทิร์น
ใช้ป่า
ใช้ป่าทิ้งหนึ่งใบ
ทิ้งฟิลโบเวอร์
หยิบจี้หนึ่งใบมันได้จี้ครบแล้วว่าตัวนั้นอะ
นี่ไงอีกตัวหนึ่งก็ครบแล้วนี่ไงขาดตัวเดียวไง
ขาดใบเดียวครบแล้วเนี่ย
เอาอะไรดีนะ
เล่นทีละใบจนครบอ่ะ ADP ยังไม่เกิดสักตัว <laughs> โอ้ยอะไรวะ
จบ turn
เจอนะ จัว ติด2จี้แล้วหนีเลยเพราะว่าแอปโซมันเพิ่ม
ค่ะ
มาแล้ว <laughs> แล้วก็ดูดจี้ครับ1ใบมาติดที่มิวมิวทูครับ ใช้ท่า GX ครับใช้ท่า GX ของ ตัวนี้ครับชื่อว่า Elfie Detoxic ครับมันบอกว่า ถ้าใช้จี้3ลูกเนี่ยจะวางตัวนัด damage 10 ตัวนัด damage ใส่โปเกมอนเรียงตามชอบแต่ว่าถ้ามี6ลูกจะวาง20 ตัวนัด damage
อืม
20 ตัวนัด damage พี่หนึ่งขอวางให้ตัวนี้7ครับ ตัวนี้7ตัวนี้น็อกนะครับ แล้ววางให้ตัวนี้อีก7ครับ ตอนนี้เป็น14แล้วเนาะ
อืม
ขาดอีก6แล้วก็ขอวางให้ตัวนี้อีก6ตัวนัด damage ครับ
ครับ
ครับ2ตัวน็อกครับผม มันมาแล้วสินะ <laughs> มันมาแล้วสินะ <laughs>
วางก่อนเลยค่ะ หมดแล้วในมือ
ใช่
ตี JX ด้วย
GX นะ
JX
GX 110 damage กับโปเกมอน3ตัวเลือกเลยครับเอาตัวไหน110 3ตัว
113ตัวใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> ตายหมดเกลี้ยงหยิบ3ไพ่เลย
สาม แล้วอันนี้ต้องตีป่ะไม่ต้อง
ไม่โดนครับแล้วก็แต่ว่าตัวนี้มันจะหนี กลับเข้าสำรับเลย
หนีได้ ได้ค่ะ
ใช่กลับเข้าสำรับเลย โอ้โห ขี้โกง
เอาแอปโซขึ้นมาก่อนคือ
โอ้โห เฉือนกันทีละ3ไพ่โคตรโหดแป๊บนะ
เชิญค่ะ
อ่ะ
แอบปั่นหนึ่งจะตายแล้วไง
จั่วครับ เฮ้ย นะตอนนี้มีท่าอะไรตีได้บ้างวะ อ๋อเมื่อกี้มีโปเกมอนตายใช้เมย์ครับ หาโปเกมอน1เทรนเนอร์1แล้วก็เอา Energy 1 ตัดนะครับ ใช้เปย์ช่วยชีวิตครับเอา3ใบจากในสำรับ กลับเข้า deck ครับเอ้ยจากกองที่การ์ดกลับเข้า deck ติด energy จากมือครับ1ใบใช้เดนนี้ครับทิ้งทั้งหมดเลยโจ6 1 2 3 4 5 6แล้วก็วางไมกะ2ตัวนะครับ เฮ้ยมาแล้วโหใช้ได้กี่ท่าเนี่ย ใช้ท่า Venom Shoot ครับทิ้งพลังงาน2ใบแล้วก็ตี170 damage ใส่โปเกมอนตัวไหนก็ได้ของศัตรูครับยิงตัวนี้ใช้ Venom Shoot นะครับ
ใช้ตัวไหนไง
ทอยเหรียญครับ <laughs> เอาโปเกมอน1ตัวขึ้นมือเลยออกหัว ออกก้อยไม่สำเร็จครับ
ใช้ชิโร่นะ อ่ะใช้สื่อสาร แต่เดี๋ยวกันติดพลังงานก่อน
สื่อสารโปเกมอน1ตัวจากบนมือมา
อืม
แล้วก็กลับเข้าไป
แล้วทำอะไรอ่ะ
แล้วก็หาโปเกมอนอีกตัวหนึ่ง
โอเค
จะทำอะไร
เอานี้
ทำไมมันกลับเข้ามาได้อ๋อมันหนีกลับไปนี่มาตะกี้ อ้าวมันหนีกลับไป
สับเปลี่ยนโปเกมอน
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม จบ turn
เชิญนะ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ วางตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ใช้ท่า Venom Shoot ครับเหมือนเดิม ทิ้ง Energy 2ใบ ทิ้ง Energy 2ใบที่ติดตรงนี้ครับแล้วก็ยิง170ตัวนี้ตาย3ไพ่ครับผ
อ้าวทำไมถึง3ไพ่อ่ะ
ม ก็ ADP มัน2มันใส่ tag team ไง โอเคสำหรับคนที่ อยากเล่นโปเกมอนอย่างพวกเรานะอย่าลืมตอนนี้แพ็คใหม่กำลังจะออกมาแล้วถ้าใครชอบเนี่ยก็ไปหาเล่นได้ตามร้านการ์ดทั่วไปแล้วก็ร้านในอินก็ไปสุ่มซองกันได้มีเยอะแยะมากมายแล้วก็ในเพจ Up to Go พี่หนึ่งก็จะมี ข่าวสารแล้วก็มีการ์ดขายด้วยนะตอนนี้ ลองติดตามในเพจ Up to Go จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้พี่หนึ่งกับพี่แดงก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำอะไรนั้นคอยติดตามดู วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
หนึ่งลองสลับด้านนี้หนึ่งต้องหันไป เออเนาะ